ต่อกันอีกคลิปหนึ่งนะคะในป่า รู้สึกว่า ในภูเขานี่ สวยอะไรอย่างนี้สองข้างทางเวลาถ่ายมาแล้วจะสวย ขนาดวันนี้ มีแต่เมฆฝนนะคะ ก็ยังดูสวยงามมากเลยค่ะ เพราะว่าป่าเขาสีเขียว ก็เลยแลดู นี่สองข้างทางนี่ป่าเห็ดปาลิดานะเนี่ย สองข้างทางนี่ป่าเห็ดเลยแหละ เห็ดผึ้งหวานนะโอ้โหดอกเบลอเลยแถว นี่ สวยนะคะ ป่าธรรมชาติค่ะ ที่นี่เขาอนุรักษ์ธรรมชาติค่ะ เขาจะไม่ค่อยตัดไม้ทำลายป่านะ ถ้าตัดก็ต้องขออนุญาต ตัดไม้ในที่ไร่ที่นาก็ต้องขออนุญาตนะ ไม่รู้จะสว่างหรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าเอาไปทำคลิปแล้วจะสว่างหรือเปล่า รู้สึกมืดๆยังไงไม่รู้ ปาลิดาไม่มั่นใจ ว่าจะ สว่างหรือเปล่า แต่ดูมืดๆยังไงไม่รู้อะ ก็มีทุ่งนานะคะ ด้านซ้ายก็คือทุ่งนา ด้านขวาก็คือป่า ตรงกลางก็คือถนนค่ะ ใกล้จะถึงบ้านแล้วล่ะค่ะ อีกประมาณสัก2 โล 3 โลเห็นจะได้ ก็ถึงบ้านแล้ว โอ้ยดอกไม้สีเหลืองสวย ป่านี้ถ้าเผื่อเรามาตอน เย็นๆนะ จะมีพวกสัตว์ เดินข้ามถนนนะ ช่วงนี้ จะมีพวกกวางอ่ะ เดินข้ามถนน แถวนี้เพราะว่ามันมีแต่ภูเขา เขาจะเดินข้ามไปข้ามมาอะไรประมาณนี้ เอ๊ะตรงนี้จะเห็นบ่อยเลยแหละ เราจะข้ามมาตรงนี้บ่อยเลย จะเห็นบ่อย ตอนนี้ก็บ่าย 2 โมง ที่ดาไปถึงบ้านก็จะไปนอน นี่ไงคะทุ่งนาเขากำลัง หว่านไถกัน อันนี้ไถอันนี้หว่านเสร็จแล้วนะ ถ้าเรียบๆแบบนี้ก็คือหว่านเสร็จแล้ว ดอกสีเหลืองๆนั้นก็คือดอก สิงโตนะคะกำลังขึ้น อีกหน่อยจะขึ้นเยอะเลยเหลืองๆตามข้างทางนั่นคือดอกสิงโตค่ะ ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่าไม่รู้เนาะ ดอกสิงโตค่ะนี่ค่ะเหลืองๆดอกสิงโตทั้งนั้นเลยนี่ แต่ตอนนี้เขาขึ้นไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ อีกหน่อยเขาจะขึ้นงามนะ เวลาฝนตกมาชุกๆนี่เขาจะขึ้นงามเลยแหละ ออกถนนใหญ่แล้วค่ะ แล้วก็ถึงบ้านแล้ว แป๊บหนึ่งก็ถึงบ้านแล้ว ดอกสิงโตเหลืองงามเลย
Det er klart.
Ja, โอเค เขาฝึกหัดขับมอเตอร์ไซค์ครูก็จะอยู่ด้านหลัง คนหัดก็จะอยู่ด้านหน้า ค่ะ หัดขับมอเตอร์ไซค์ ที่นี่ก็ อุ้ยรถเยอะ ถึงบ้านแล้วค่ะนะคะ เห็นโรงนาแล้วก็คือบ้านแล้ว เห็นโรงนาก็คือบ้านนะคะ ถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงบ้านแล้วค่ะ เลี้ยวซ้าย นี่คือบ้านนะคะ มาถึงบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปของปาลิดา มาถึงบ้านก็ดอกไม้เต็มบ้านอีก นี่ค่ะ ดอกไม้ ปาลิดา
Skal vi ta og fylle noe mer diesel, tror jeg.
โอเค
Der har jeg får ordna litt med den der bikkjene.
ขอบคุณมากนะคะที่รับชม
Nå må jeg slutte, da!
ขอบคุณมากนะคะที่รับชม
Må slutte!
สวัสดีค่ะ